ค่ะพี่น้องเห็นบ่คะนี่ค่ะเจ๊ฟ้ากำลังสิตำบักหุ่งเด้อจ้ะเด้อนี่ค่ะ โอ้ มื้อนี้เมนูแซ่บแน่นอนจ้ะ เอาผ้ามาฮองให้มันเสียงดัง อีโลกปกเปกอยู่ มื้อนี้เป็นเมนูที่แบบว่าแซ่บ แต่ว่าอันนี้บ่ได้ใส่กระเทียมเด้อค่ะ บ่มักใส่กระเทียม โอ้ย ลืมเอาออกบ่เบิด กำลังตำบักพริกจ้า กำลังตำบักพริกค่ะ โอ้ เห็นหัวเจ๊ฟ้าบ่นี่ค่ะ เดี๋ยวต้องเสี่ยงใส่ได้ก็ไม่เซลฟี่ก็ได้ <coughs> โอ้โห จางเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ปลาแดก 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 ชูรสจัดเตรียมไว้เรียบร้อยเบิดแล้วจ้า อันดับแรกนะเนาะ ใส่บักนาวสักก่อนเด้อค่ะเด้อ
นายสั่งให้ลงมือฆ่า ปิดตาดำๆ
บักนาวนี่ใส่ทั้งส้มทั้งบักนาว เอ้ย มา บักเขือ เว้าผิด โอ้ย เว้าแล้วว่าใส่บักนาว บักนาวบ้านเจ้าเป็นจังซี่เนาะ มะเขือนี่ใส่ทั้งมะเขือส้ม มะเขือบ่ส้มนะคะ นี่เนาะค่ะเนาะ นะคะ ใส่บักนาวก่อนค่ะ เว้าผิดเด้อจ้ะเด้อ เมื่อกี้นี่เด้อ มะเขือเด้อจ้า บ่แม่นบักนาวจ้ะ เดี๋ยวจะมาใส่บักนาว ทีนี้จะมาบีบบักนาว ใส่ชูรสเข้าไปพร้อม แล้วแต่เด้อค่ะเด้อ อันนี้เด้อ มักหน่อยก็ใส่หน่อย มักหลายก็ใส่หลาย มักแซ่บส่ำใดก็ใส่เอาส่ำนั้น ปลาแดกค่ะ ปลาแดก ปลาแดก เขย่า เขย่าก่อน นี่ค่ะ ลืมเอาน้ำตาลมาก็บ่ใส่หรอก หรือว่าย่างมาน้ำตาลมาให้นำแน่ผู้เขียว อุ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ น้ำลายไหลนะ ก่อนซิมก่อนเด้อค่ะเด้อ แซ่บแซ่บค่ะ แซ่บ ใส่บักเขือนี่นำน้อยนึงค่ะ โอ้ย บักนะน้ำตาลเขาไปถุงใหม่เลยค่ะ น้ำตาลปี๊บเบิดจ้ะ ปกติเขาจะใส่น้ำตาลปี๊บเด้อค่ะ ใส่บ่หลายค่ะ เพราะว่าเจ๊ฟ้าบ่มักหวานค่ะ แต่ว่าคือคันใส่น้ำตาลเข้าไปหน่อยนึง มันก็จะมีรสชาติอีกแบบนึงแบบนี้นะคะ อันนี้ครัวเคลื่อนที่นะคะเด้อ ครัวเคลื่อนที่นะคะ ใส่มะเขือนี่นำจ้ะ เขือลายนำค่ะ ผู้เขียวเรามักกินแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตามนี่ละค่ะ ตามนี่ละจ้า นี่นะคะเนาะ ก็คือเฮาก็ตำแบบนี้ละค่ะ ตำแบบบ้านๆเฮานี่ละค่ะ ตำแบบบ้านๆเฮาเนาะค่ะเนาะ อุปกรณ์เฮาสิเอาออกก่อนเด้อค่ะ ทะล่นทะล่นทะล่นก่อนจ้ะ เดี๋ยวเด้อ จะฝากซิมอีกก่อน ต้องใส่ปลาแดกอีกค่ะ มันอยากจาง นี่ค่ะ แซ่บค่ะ จะซีเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ต้องเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้นำนะคะ เวลาตำแล้วนะคะ นี่เด้อค่ะเด้อ จะพาไปตำได้อค่ะ ว่าที่นี่ นัวนัวจ้ะ นัวแน่นอนจ้ะ ครกมันหน่อย ต้องหาครกใหญ่กว่านี้ ต้องซื้อครกปากกว้างกว่านี้ ซ้ำกันเบิดแล้วล่ะครกในเฮือนนี่ อุ้ย แซ่บแซ่บแซ่บค่ะ แซ่บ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  บอกเลยค่ะว่าแซ่บแน่นอนจ้ะ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ ตำให้มันเข้ากันก่อนค่ะ เอาจานสีชมพูมาก็ได้ ลูกจะเอาจานให้แม่ใบหนึ่ง อันนี้มันใหญ่โพดพระถาดตัวนี้ โอ้ย แซ่บค่ะ โอ้ย เดี๋ยวนะคะ คนเข้าหากันก่อนค่ะ ให้มันยวก ยวก ยวก ยวกเข้าหากันก่อนเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องเอ้ย แซ่บแท้แน่นอนจ้ะ น้ำลายไหล น้ำลายไหลละจ้ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ ซิมก่อนเด้อค่ะเด้อ ซิมก่อนใส่มือเด้อค่ะเด้อ น้ำเกลือค่ะ แซ่บค่ะ รสชาติแซ่บมากเลยค่ะ
ที่เดินตามไฟฟ้า ดังว่า อยู่ข้าง
เต็ม
นี่แหละค่ะส้มตำจ้า เมนูส้มตำจ้า มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันค่ะ แซ่บแท้แน่นอนค่ะ บ่น้ำลายไหลค่ะ เผ็ดกับเผ็ดค่ะ เผ็ดอีหลีค่ะ ยอมรับเลย นี่แหละค่ะ อย่าลืมนะคะ คลิปนี้นะคะว่าเบิ่งแล้วเออคัก เบิ่งแล้วนะ เป็นตาม่วนในหูนะคะเนาะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ให้กับเจ๊ฟ้าในเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปละค่ะ ไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ